เธอนั้นก็ได้วิดีโอคอลคุยกันกับเพื่อนสนิทของเธอก่อนที่เธอนั้นจะบอกให้เขารอเดินไปโรงเรียนพร้อมกันในตอนเช้า พอเช้าวันถัดมาเพื่อนของเธอก็ได้มาเดินรอเธอแต่ว่าเพื่อนของเธอนั้นไม่ได้ยืนรอเธออยู่ที่หน้าบ้าน พอเขาเดินผ่านหน้าบ้านของเธอมาได้นิดเดียวเธอนั้นก็ได้รีบวิ่งตามหลังเขามาแล้วก็ได้พากันเดินไปที่โรงเรียนพร้อมกันแต่ในระหว่างที่กำลังพากันเดินไปที่โรงเรียนเธอนั้นก็ได้ชวนเพื่อนของเธอแวะมินิมาร์ทหาซื้อของกินในตอนเช้า เพราะว่าเธอนั้นรีบออกมาก็เลยยังไม่ได้กินอาหารเช้ามาเลย เธอก็เลยรู้สึกหิว
家が近所で。
พอถึงเวลาพักเที่ยงเธอนั้นก็ตั้งใจที่จะเดินมาชวนเพื่อนของเธอไปกินข้าวด้วยกัน แต่ในตอนนี้เธอก็พบว่าเพื่อนของเธอกำลังยืนคุยกับใครอยู่ก็ไม่รู้อยู่ที่หน้าห้องเรียนส่วนเธอเองก็ได้เดินถอยออกมายืนฟังอยู่ห่างๆเพราะเธอไม่อยากเข้าไปรบกวนตอนที่เพื่อนของเธอกำลังคุยกันอยู่ พอเพื่อนของเธอเดินผ่านมาทางนี้ เธอนั้นก็ได้ชวนเขาไปนั่งกินข้าวด้วยกัน แต่ว่าในวันนี้นั้นเขาก็ได้ขอปฏิเสธไปกินข้าวกับเธอก่อนที่เขานั้นจะเดินออกไป พอถึงเวลาเลิกเรียนเพื่อนของเธอนั้นก็ได้เดินเข้ามาหาเธอก่อนที่เพื่อนของเธอจะเอ่ยปากขอโทษเธอที่ไม่ได้ไปกินข้าวเป็นเพื่อนเธอเมื่อตอนเที่ยง ส่วนเธอเองก็ไม่โกรธหรือคิดน้อยใจอะไรเพราะการถูกปฏิเสธบ้างมันก็เป็นเรื่องธรรมดา เช้าวันถัดมาเธอนั้นก็ได้มายืนเล่นโทรศัพท์อยู่ตรงทางขึ้นบันได แต่ในระหว่างนั้นเพื่อนของเธอก็ได้เดินมาชวนเธอไปเที่ยวสวนสนุกด้วยกันในวันพรุ่งนี้ เพราะว่าในวันพรุ่งนี้เป็นวันหยุดก็เลยอยากจะไปเดินเล่นที่สวนสนุกเช้าวันถัดมาในวันหยุดเธอนั้นก็ได้ตื่นนอนตั้งแต่เช้าแต่ในตอนที่เธอกำลังนั่งเล่นอยู่นั้น เพื่อนของเธอก็ได้ส่งข้อความมาตาม ส่วนเพื่อนของเธอนั้นก็ได้มายืนรอเธออยู่ได้สักพักหนึ่งแล้ว แต่ไม่นานเธอนั้นก็ได้เดินทางมาถึงแต่ก่อนที่จะพากันเข้าไปในสวนสนุกเธอนั้นก็รู้สึกหิวขึ้นมา